พอเกิดวิกฤตต่างๆ ครับพี่โจ้ครับ เราควรตั้งสติยังไงกับเรื่องโควิด ในฐานะที่เราเป็น SME อันนี้ให้พี่โจ้อยากให้พี่โจ้ให้คำแนะนำนิดหนึ่ง
คือปกติเวลาเราเจอโควิด disruption อะไรไม่รู้มัน 9 เดือนที่ผ่านมามันยาวนานยิ่งนักนะครับ มันต้องมีกรอบอะไรบางอย่างในการคิดเป็นชิ้นๆอ่ะเพราะไม่งั้นเราจะมั่วเดี๋ยววันนี้ก็ด่าลูกน้องแล้วเดี๋ยวไปยกของไปทำนู่นอะไรคือมันสับสนไปหมดเลยเฮ้ยอยากขายดีด้วยอยากทำนู่นทำนี่
ครับ
คือผมชอบ framework ของ McKinsey McKinsey เป็นบริษัท
ครับ
consult ระดับโลกฮะเขาพูดตั้งแต่เริ่มโควิดใหม่ๆเลยเขาแยกเป็น5 step 5 step เนี่ยผมว่าดีมากเลยเราจะคิดถึง step ไหน แล้วเวลาเราคิดถึง
ครับ
step ไหนเราควรจะบอกลูกน้องด้วยนะว่าเราคิดเรื่องนี้อยู่น้องๆควรจะเข้าใจคือ5
ครับ อืม
step เวลามีวิกฤต โควิด ซึ่งมันมาแล้วแล้วต่อไปจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วอาจจะมีโควิดใหม่เราก็ไม่รู้นะครับเขาแบ่งอย่างแรกก็คือเวลาเราเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าผมว่าทุกคนทำเหมือนกันหมดก็คือ resolve ก็คือพยายามแก้ไขปัญหาก่อน
ครับ
คือแบบเฮ้ยร้านต้องปิดทำไงดีเอาของมาทันไหมวัตถุดิบเสียไอ้นี่คือผมเรียกว่า resolve เลยเอาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
อืม
อันที่2เสร็จในช่วงที่ต้องอึด ร้านถูกปิดเขาเรียก
ครับ
resilient ทำไงให้รอดวะ
ครับ
cash ต้องมีพอยืมใครไม่ได้ต้องไปยืมป้า
อืม ครับ
ยืมป้ามาเราจะหมุนเงินอย่างไร คือแล้วคนพนักงานให้กลับบ้านไปก่อนอะไรคืออันนี้คือ resilient อึดให้ออกซิเจนมันยาวพอที่พอมีแสงสว่างแล้วเรายังอยู่
ครับ อืม
อันนี้เรียกว่า resilient ความอึดอดทนนะครับแล้วอันที่
ครับ อ่า
3 ก็คือ return ช่วงนี้เราก็เป็นช่วง
สาม
return
ครับ
ค่ะ
return มันก็ไม่เหมือนเดิมมันไม่ได้กลับมาแล้ว 100% บางคนกลับมา 30 60 70 ลูกค้าก็เปลี่ยนไปเยอะละ return มาเที่ยวนี้เราก็ที่เราพยายามทำอยู่พยายามจะขายให้มากขึ้น
ครับ
ผมคิดว่าอยู่ในช่วง return
ครับ
แต่สิ่งที่ต้องคิดคู่ขนานไปด้วย ซึ่งอันนี้ยากก็คือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า reimagine เฮ้ยแล้วยาวๆข้างหน้าเราจะอยู่แบบนี้ได้หรือไม่
อืม เออ
ไม่งั้นเราก็
ครับ
return ไปเราก็เดิมขายได้100แล้วถ้ามันไม่กลับมามันกลับมาแค่80เราก็เจ๊งเลยหรือ reimagine ข้างหน้าเนี่ยเราต้องอะไรทำอะไรใหม่ต้องเป็นคนใหม่ยังไงให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่หมดเลย
อืม ครับ
แล้วพอคิดประมาณนึงได้ก็ต้อง reform แล้วทุกอย่างมันต้องปรับใหม่หมด ผมว่าไอ้สูตร 5 ข้อเนี่ยดีมากเลยเวลาเรียก meeting ของเฮ้ยวันนี้เราคุยเรื่อง resolve นะวันนี้
อ่า
อา
เราคุยเรื่อง reimagine นะไม่งั้นลูกน้องงงคือเมื่อวานพี่ด่าแบบหนูไม่ขยันวันนี้มาคุยเรื่องอนาคตคืองงอ่ะคือถ้าเราแยกก่อนว่าเราคุยเรื่องอะไรแต่ผมคิดว่า
ครับ
5 เรื่องเนี่ยมันต้องคุยยังไงก็ต้องคุยครับมันแก้ปัญหาไปด้วยวางแผนระยะยาวไปด้วยครับเพราะว่า
อืม
โลกมันวุ่นวายมากแล้วมันก็จะวุ่นวายแบบนี้ก็เป็นสูตรที่ผมว่าดีผมยกอย่างเป็นร้านอาหารก็ได้
ครับ
ร้านอาหารเนี่ยถ้าอันแรก resolve วัตถุดิบเสียก่อนยังไง อย่างที่เราคุยกัน resilient
เอามารีบรีบเอามาขายก่อนเลย
ในช่วงร้านปิดทำยังไงเฮ้ยเราก็ต้องแบบเฮ้ยพยายามขาย delivery ไว้
ครับ
ต้องพยายามแบบลองเอาคนออกไปก่อนเดี๋ยวกลับมาลดเงิน 30% 50%
ครับ
นะพอกลับมาแล้ว return เฮ้ย return เหมือนเดิมไม่ได้ มันต้องมีเจลต้องนั่งห่างกันช่วงแรกๆแล้วเมนูต้องเปลี่ยนไหม
อืม
ค่ะ
นะแล้ว reimagine ข้างหน้า เราจะเป็นร้านอาหารอยู่ในห้างไหมแต่ก็ปิด หรือว่าเราควรจะมีสาขาอื่น เราควรจะเป็นทำ delivery มากขึ้นไหมเราควรจะมี
ครับ
ghost kitchen หรือเปล่า เราควรจะไป
อืม
join cloud kitchen หรือไม่ หรือเราควรจะทำเวิร์กช็อปร้านแบบเป็นเชฟ
อืม
แล้วเราควรจะกลายเป็นเราจะสร้างแบรนด์ตัวเองอย่างไร
อืม
ร้านอาหารที่เด่นในอนาคตมันควรจะเป็นร้านอาหารอย่างไร
ครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยยากที่สุดก็คือ reform
ครับ
แล้วเราจะเขย่าลูกน้องเราซึ่งมันทำเหมือนเดิมมาตลอดให้ทำแบบใหม่ได้อย่างไร อันนี้ผมยกอย่างอันนี้เป็น
อืม
step ของร้านอาหารนะครับ
ครับพี่โจครับครับนี่
อืมโอเคก็ทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็แบ่งวิธีการคุยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการ SME ทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่โจธนาธิอัจฉริยะนะครับขอบคุณพี่โจนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ
เป็นงานที่แบบเต็มไปด้วยพลังมาเรารู้สึกว่าได้ inspiration ใหม่ๆ อยากจะกลับไปทำอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมครับ แล้วก็speaker ทุกคนพูดสนุกมากสำหรับคนที่อยู่ชมอยู่ทางบ้านหรือว่าที่ออฟฟิศนะครับก็เสียดายที่ไม่ได้มางานเนาะเพราะว่าจริงๆงานนี้ต้องสนุกมากพลังงานเยอะมากนะครับก็หวังว่าปีหน้าเนี่ยจะได้เข้ามาแต่ผมเชื่อว่า speaker ทุกท่านเนี่ยวันนี้เตรียมตัวมาเยอะจริง ๆ แล้วก็เนื้อหาแน่นนะฮะอยากให้ตั้งใจฟังแล้วก็เก็บส่วนที่เราอยากจะเอาไปต่อยอดเนี่ยกลับไปใช้ครับ